ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระโลกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
การที่จะให้งานประสานกันนั้นมีหลักสำคัญอยู่ว่า ทุกฝ่ายจะต้องไม่แบ่งแยกกันไม่แย่งประโยชน์ไม่แย่งความชอบกัน แต่ละฝ่ายแต่ละคนต้องทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจมุ่งหวังผลสำเร็จในการงานเป็นใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งอื่น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เครื่องหมายแห่งพระบรมราชวงศ์จักรีอันประกอบด้วยตราสำคัญรูปจักรและตรีนี้เป็นสัญลักษณ์ของพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าที่ทรงสืบราชสันตติวงศ์ปกครองแผ่นดินมาโดยลำดับ และในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 คนไทยและแผ่นดินไทยก็ได้รับการปกเกล้าคุ้มครองด้วยพระบารมีของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 9 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเป็นพระโอรสองค์ที่สองในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระบรมอัยกาธิราชสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าเป็นพระอัยกา ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงสละราชสมบัติในปี 2477 และไม่มีพระราชโอรสธิดา ประกอบกับในเวลานั้นสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกซึ่งอยู่ในลำดับการรับราชสมบัติเสด็จสวรรคตแล้ว สภาผู้แทนราษฎรจึงได้กราบทูลอัญเชิญพระโอรสพระองค์แรกคือ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จสวรรคต สมเด็จพระอนุชาธิราชจึงเสด็จขึ้นครองราชย์สืบต่อ ตามราชประเพณีที่ถือกันมาแต่โบราณ เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเสด็จขึ้นครองราชย์ยังไม่ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์จนกว่าจะได้ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ซึ่งมีความหมายถึงพิธีการแต่งตั้งองค์พระประมุขของราชอาณาจักร หลังจากเสด็จนิวัตพระนครในปี 2493 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้น การพระราชพิธีในเบื้องต้นคือการทำน้ำสงพระมุรธาภิเษก น้ำอภิเษก และการจารึกพระสุพรรณบัตร น้ำสงพระมุรธาภิเษกเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์อันเจือด้วยน้ำจากปัญจมหานทีในมัธยมประเทศ และตักจากแหล่งน้ำสำคัญ 5 แห่งในประเทศไทย คือแม่น้ำเพชรบุรีแม่น้ำราชบุรีแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำบางปะกง พร้อมทั้งน้ำจากสระศักดิ์สิทธิ์ 4 แห่งในจังหวัดสุพรรณบุรีอันได้แก่สระเกตสระแก้วสระคาและสระยมนาเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในการสงมุรธาสนานณมณฑปพระกรยาสนานพระที่นั่งไพศาลทักษิณ น้ำอภิเษกคือน้ำซึ่งตักจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในพระราชอาณาจักรแล้วนำมาประกอบพิธีเป็นน้ำอภิเษกณพุทธเจดีย์สำคัญตามภูมิภาค 18 แห่งเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายณพระที่นั่งอัฐทิศภายในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ พิธีจารึกพระสุพรรณบัตรพระปรมาภิไธยรวมถึงดวงพระบรมราชสมภพและแก่พระราชลัญจกรพระครุฑผ้าประจำแผ่นดินนั้น เป็นการเตรียมการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2493 เพื่อเตรียมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระที่นั่งไพศาลทักษิณในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เรารักพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี เอาโลกมาทำปากกา แล้วเอาน้ำมามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศถ้าคุณไม่พอ ใครหนอ
ขอเชิญเยาวชนและประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดี โดยร่วมประกวดเรียงความบทร้อยกลองหรือภาพวาด ในโครงการเทิดพระเกียรติของวุฒิสภา หัวข้อ เรารักพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี สอบถามโทร 02 244 1777-8 หรือสายด่วนวุฒิสภา 1102 ความรักที่คนไทยไม่มีวันลืม
ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ขอเชิญพุทธศาสนิกชนเข้าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2552 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเวลา 17 นาฬิกา ศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2552 ลดละเลิกอบายมุขปฏิบัติธรรม ถือศีลห้าถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เมื่อวันวิสาขะเวียนมาบรรจบครบเข้าชาวไทยทั้งหลายทั้งปวงควรทำการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
4-6 พฤษภาคมนี้ ณ พุทธมณฑล ศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาของโลกจังหวัดนครปฐม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และศูนย์ประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานคร พระพุทธศาสนานำความอบอุ่นและร่มเย็นเป็นสุขแก่ชาวโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษนะคะดิฉันพรอัปสรยินดาค่ะ
ดิฉันสุพัชรินทร์โพธิ์ทองนาคค่ะ
ค่ะในนามของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะคะรวมทั้งสถานีในเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เต็มใจอย่างยิ่งค่ะที่นำทุกท่านนั้นเข้าสู่รายการพิเศษนะคะการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่ปีที่60แห่งการบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2553 ค่ะ
ค่ะสืบเนื่องจากวันฉัตรมงคลนี้นะคะเป็นวันที่ระลึกพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ของรัชกาลที่ 9 แห่งราชอาณาจักรไทยโดยสมบูรณ์นะคะนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 และต่อมาในวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 ค่ะรัฐบาลและในเวลานั้นนะคะก็ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกถวายพสกนิกรชาวไทยจึงได้ถือเอาวันที่ 5 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลรำลึกค่ะ
ค่ะซึ่งการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่ปีที่ 60 แห่งการบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2553 นี้นะคะมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเพื่อให้ปวงพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะคะได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและปลูกฝังความรู้รักสามัคคีของคนในชาติค่ะรวมทั้งเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเสริมสร้างความสงบสันติและสามัคคีให้บังเกิดในสังคมโดยรวมของประเทศค่ะโดยได้แต่งตั้งท่านรองนายกรัฐมนตรีนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งก็ขอเรียนให้ทราบท่านผู้ชมให้ทราบก่อนนะคะว่าในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะคะในส่วนกลางเองนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศในขณะนี้ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าก็มีบรรยากาศที่มีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจนะคะก็
ค่ะ